สวัสดีครับ อยู่กับผมบาส it-reborn วันนี้ครับผมมี Mini PC มาแนะนำหนึ่งตัวครับ บางคนเรียกว่า Compact Desktop แล้วแต่ครับจะเรียกอะไรก็ได้ เพราะว่าจริงๆ มันคือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเองนี่มาจากแบรนด์นี้เลยครับ Zotac รุ่น Zbox C Series C1523 Nano รับประกัน 2 ปีโดย Deva's Natural ครับ ตัวกล่องมาในโทนสีฟ้าขาว เห็นตัว product หน่อยนึงอ่ะด้านหลังกล่องครับ ชื่อยี่ห้อ ชื่อรุ่นตัวใหญ่ๆเลย C1523 Nano บริเวณนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของ Mini PC มีพอร์ตเชื่อมต่อรวมถึงสล็อตต่างๆครับ ทางฝั่งนี้ก็เป็นสเปคของเขา ใช้ CPU Intel Skylake เป็นตัวขับเคลื่อนนะฮะ รองรับ 4K อ่ะ ทีนี้ดูที่ตัว Mini PC กัน เปิดกล่องมาเลย นี่ อันบนสุด คู่มือครับ อยู่ในซองสีดำ ตัวนี้มีแฟลชไดรฟ์ด้วยนะฮะ เป็น driver installation เก๋มากครับ นี่ก็เป็นแผ่น driver อีก ตัวนี้เป็นคู่มือครับ แล้วก็ Quick Installation Guide กล่องนี้มีอะไร เปิดดูสิครับ อ๋อ เกือบแล้ว เป็นเมาส์ครับ ตัวยึดติดผนังรวมทั้งน็อตให้มาครบครันครับ ปลั๊กไฟมีมาให้ทั้งแบบนี้แบบนี้ใช้บ้านเราได้ แบบนี้ก็ได้ แต่คุณก็ต้องหาตัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะอ่ะ อันนี้อีกอันนึง อ๋อ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ของเขาอะแดปเตอร์ก็คล้ายๆโน้ตบุ๊กครับนะพอเชื่อมต่อคุณก็เอาฝั่งนี้เสียบเข้าไป หรือใช้เส้นนี้ก็ฝั่งนี้เสียบเข้าไป ด้านนี้เสียบกับตัว Mini PC หมดละ ทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัว Mini PC เฮ้ย สวยงาม สวยงาม อ่ะ ดูที่ตัวของมันเลย นี่ครับ หน้าตาของ C1523 Nano มาในโทนสีดำครับ ลวดลายเนี่ย เป็นลายรังผึ้งนะ ช่วยระบายความร้อนแล้วก็สวย <laughs> วัสดุเป็นพลาสติกครับ ตรงกลางเขียนว่า Zotac นี่ ด้านข้างก็เหมือนกัน ซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะ โอเค ทีนี้ ทางด้านล่างเนี่ย วัสดุเป็นอลูมิเนียม น่าจะเป็นตัวที่ใช้ระบายความร้อนอุปกรณ์ภายในด้วยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน็อตที่เป็นยาง 4 ปุ่ม 4 มุม แกะได้ เดี๋ยวแกะให้ดู ดูพอร์ตเชื่อมต่อกันครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนครับ พอร์ตเชื่อมต่อ USB 3.0 มีมาให้ 1 พอร์ต USB 3.1 มีมาให้ 2 พอร์ตครับ ส่วนหูฟังไมโครโฟน แจ็คขนาด 3.5 มิลนั่นเอง มีมาให้อย่างละ 1 พอร์ต แล้วก็ SD card reader มีมาให้ 1 ช่อง ปุ่มเปิดปิด power แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นไฟ LED แสดงสถานะครับ ด้านบนจะมีรูระบายอากาศ นี่บริเวณนี้ครับลวดลายก็ล้อกันเป็นหกเหลี่ยมเนาะ ส่วนด้านหลังครับ นี่รูระบายความร้อนเป็นรูปรังผึ้งครับ นี่ส่วนตรงนี้ DC input ก็เอาปลั๊กอะแดปเตอร์นะฮะ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลย Display Port HDMI อย่างละ 1 พอร์ต อันนี้ Output ต่อสู่หน้าจอครับ RJ45 แล้วก็ USB 3.0 อันนี้ก็อย่างละ 1 พอร์ตเหมือนกันครับ ส่วน USB 2.0 ให้มา 2 พอร์ต และบริเวณตรงนี้เป็นเสา antenna ครับ Wi-Fi นี่ใช้คู่กับอุปกรณ์ bundle เห็นไหมครับ รองรับ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ได้ทั้งความกว้างและก็ความเข้มของสัญญาณนี่ส่วนด้านข้าง 2 ฝั่งที่ให้ดูไปแล้วนี่ก็เป็นรูรังผึ้งครับ ช่วยกันระบายความร้อน ทีนี้ครับกลับมาที่ด้านล่างที่เราค้างกันไว้เมื่อสักครู่นี่น็อตตรงนี้เป็นน็อตหัวยางครับ เอามือหมุนก็ได้ไม่ต้องใช้ไขควงหรอกนะน็อตหัวยางเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น trip throw หรือว่าเป็นขาตั้งของตัวเครื่องด้วยก่อนเปิด อย่างที่บอกไปครับ อุปกรณ์ bundle เขามีตัวเมาส์ติดผนังให้ คุณก็สามารถใช้อุปกรณ์ bundle เขาเนี่ยติดตั้งได้เลย ง่ายๆครับ จะติดลักษณะแขวนยึดหรือเกี่ยวได้หมดครับอ่ะแกะดูนี่แผ่น body ตรงนี้ครับเป็นอลูมิเนียมช่วยระบายความร้อนให้กับ system ด้านในมี SSD 1 ตัวครับ 1 ลูก 1 ลูกจากทาง Deva แล้วก็มีแรมจากทาง Kingston ให้ 1 แถว แต่ยังเหลือพื้นที่ครับอีก 1 แถวคุณสามารถเพิ่มเติมได้ และตรงนี้ครับเป็นการ์ด USB 3.1 ด้านล่างครับเป็นเมนบอร์ด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพมันว่าเฮ้ย mini PC เครื่องนี้เนี่ยมันแรงขนาดไหนแล้วมันทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ เช็คสเปคกันก่อนครับสำหรับ ZBox ตัวนี้ CPU ที่ใช้เนี่ยเป็น Intel Core i3 codename เป็น Skylake นะครับ รหัสเนี่ยคือ i3 6100U สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.3 GHz ครับ 2 Core 4 Thread Cache L3 3 MB นี่ RAM 8 GB เป็น DDR3 ใส่แถวเดียวนะครับ การ์ดจอ HD Graphic 520 นี่ก็โอเคครับสำหรับสเปค เดี๋ยวทดสอบกัน ขอเริ่มที่ดูหนังก่อนครับนี่ยุคนี้ครับ อะไรอะไรมันก็เป็น 4K เพราะนั้นดูหนังแล้วก็ทดลอง 4K กันเลยครับ นี่นะ Setting เป็น 4K อยู่นะครับปีหน้าครับแพลตฟอร์ม 8K มาแน่นอน หลายๆคนบอกว่าพี่ 4K ผมยังไม่ได้จัดเลย ข้ามไปเลยครับ อย่าไปเสียเวลาตามหลังเทคโนโลยีอยู่ ซื้อ 8K ดักไว้เลย จอถูกสุดรู้สึกจะล้านกว่าบาทนะ ตอนนี้เห็นข่าวออกมา ก็เรื่องภาพครับ สีสันเนี่ยค่อนข้างสมจริง จริงๆมันก็เป็นที่จอด้วยเนาะ แต่จอด้วยความที่มันขนาดใหญ่และกล้องแบบอยู่ใกล้เกินไปเนี่ย ข้างบนมันจะมืดๆนิดนึงฮะ ดูความลื่นดีกว่า ยังไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยนะฮะ แต่ก็มีหน่วงบ้างนะ ก็รัน 4K สบายๆครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นเกมกัน อ่ะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบ Mini PC เครื่องนี้ด้วยเกม GTA 5 ครับ ลองดูว่า frame rate ได้เท่าไหร่ โอ้โห มุมขวาด้านล่างเห็นไหมครับ 70 กว่า เวอร์ไปแล้ว <laughs> นี่อยู่ในโหมด Setting นี่ครับ Resolution อยู่ที่ 1920 x 1080 ครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆที่มันจะกินสเปคเนี่ย ผมปิดไปก่อนเลยนะฮะ แล้วก็พวก texture เนี่ย ผมปรับเป็น normal ก็คือต่ำสุดของมันนั่นแหละ เดี๋ยวเร็วไป เดี๋ยวเร็วไป ประมาณนี้ครับสำหรับค่า setting ลองดูครับว่าเล่นเกมแล้วมันจะ frame rate อยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ มุมขวาด้านล่างเห็นไหมฮะ 15-16 เท่านั้น แล้วก็ความสวยงามของภาพด้วยความที่เราปรับเป็น normal เนาะ มันก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มองผ่านกล้องไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ แต่มองด้วยสายตาปกติเนี่ย มองจอเลยเนี่ย จะมีอาการหน่วงหน่วงแบบหนืดๆอะแล้วเวลาวิ่งเนี่ย อันนี้ผมเดินปกติแล้วนะ แต่เครื่องมันเหมือนมัน delay นิดๆ อ่ะเนี่ยผมเริ่มเดินปกตินะ ผมกดเดินแล้ว นี่เพิ่งเริ่มเดิน อ่ะเดี๋ยวผมกดวิ่ง กดชิปนะฮะฟังเสียง เนี่ย มันจะหน่วงหรือมันจะ delay สักนิดนึง อ่ะ ก็อาจจะเป็นด้วยความที่ เครื่องมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเรา setting ประมาณนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนความละเอียดนิดนึงครับ จาก Full HD อาจจะ run แล้ว ขาดอรรถรสในการเล่นเกม ขอลดมาเหลือสัก เท่าหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วกัน 1366 x 768 ครับ นี่ครับ ความละเอียดอย่างอื่นเหมือนเดิมแต่ตัว refresh rate เนี่ยรู้สึกมันจะปรับมาเหลือ 30 Hz นะฮะ แต่ frame rate ที่ได้กลับมาครับใน 27 28 ลองวิ่งดู 25 26 ประมาณนี้ครับ 20 กว่า แต่การตอบสนองเนี่ยมันก็ยัง delay นิดๆเหมือนเดิมครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง กดวิ่งให้ดูอีกทีนึงครับฟังเสียง แต่ดีขึ้นครับมันเหมือนเครื่องมันทำงานเบาลง ทีนี้ครับเดี๋ยวขับรถให้ดู เครื่องมินิมินิมินิอย่างนี้ก็ต้องหารถมินิมินิหน่อย คันไหนดีครับรถมินิ คันนี้แล้วกันอันนี้มินิละ อ่ะคันนี้แหละ วนหลายรอบแล้วสงสาร สงสารใคร ก็ เครื่องนี้ ถ้ามองนะฮะ มันน่าจะเหมาะกับคนที่เอาไปใช้งาน ดูหนัง เล่นเกมออนไลน์ที่มันไม่หนักหน่วงมาก ถ้าเกมอย่างเนี้ย คุณก็ เอางี้ถ้าคุณรับความละเอียดประมาณนี้ได้รับ frame rate ประมาณนี้ได้คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับ เฮ้ยโอ้โห มายืนขวางอีก เราก็ผิดอีกไง แต่ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกฮะ การตอบสนอง ของเครื่องเนี่ย พอเกมมันกินสเปคสูงมากเนี่ย การตอบสนองมันอาจจะไม่ค่อย real time เวลาเล่นเกมอย่างนี้อาจจะ ไม่สนุกอะเอาง่ายๆ เนาะ คุณก็ลองดูครับถ้าซื้อเครื่องนี้อาจจะต้องลองหาเกมที่ มันไม่กินสเปคเยอะ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งบรรยากาศไว้ แต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Deva's Natural ด้วยครับ ที่ ส่ง Mini PC เครื่องนี้มาให้เราทดสอบกันครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยครับ ที่สนับสนุนรายการเรา รวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ที่ช่วยกันติดตามรับชมรับฟังนี่ เดี๋ยวขอซัดตำรวจเหมือนเดิมครับ ผมเป็นอะไรกับตำรวจไม่รู้ หลบ Matrix หลบกระสุนปืน โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ